สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่าคิดยอมแพ้กับชีวิต ให้เอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ธรรมะอยู่ในใจของใคร คนนั้นก็เจริญ ยามกลุ้มให้นึกอธิษฐานจิต ยามท้อให้ทำงานมีงานบุญอะไรทำเข้าไป ยามเซ็งให้สู้งาน ไม่ว่าจะหนักหรือเบา สู้กันไป ปัญหามีเราก็แก้กันไป บุญก็สร้าง ธรรมะก็นั่ง งานเราก็ทำไปพร้อมๆ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้เราได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญกันนะคะ ในวันนี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ คณะผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ ในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ภาคฤดูฝน ณ มหารัตนวิหารคต เก้า วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ ในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ภาคฤดูฝน โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครอง และพุทธศาสนิกชนมาร่วมตักบาตรพระใหม่ในครั้งนี้ โดยภายในงานพระมหาชวลิตโคสชโว ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนกัลยาณมิตร รุ่งเรืองพร มณีศาสตร์ และกัลยาณมิตร ด็อกเตอร์กันทรัตน์ เหลืองอ่อน ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีตักบาตรพระใหม่ร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของการตักบาตรฉลองพระใหม่ ก็เพื่อให้ผู้ปกครองญาติมิตร รวมทั้งพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญ ได้สั่งสมบุญใหญ่กับพระภิกษุบวชใหม่ พระที่เพิ่งเสร็จสิ้นจากพิธีอุปสมบท เพิ่งก้าวออกจากโบสถ์ ซึ่งโบสถ์เป็นสถานที่เปลี่ยนจากโจรให้เป็นเทวดา เปลี่ยนจากคนที่ไม่มีศีล เป็นผู้ที่มีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ สถานที่นี้จึงไม่ธรรมดา และเมื่อใครก็ตามที่ก้าวออกจากโบสถ์ การเริ่มต้นของความเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เริ่มต้นขึ้น การเป็นผู้มีศีลอันบริบูรณ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ใครก็ตามที่ได้ใส่บาตรแด่ท่านผู้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์มาก ก็จะได้บุญมากในทันที สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้อยู่ในคำสอนของพระพุทธศาสนาเท่านั้น สำหรับการตักบาตรฉลองพระใหม่ เราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมอนุโมทนาในจิตที่ประกอบด้วยเมตตาของผู้บวชที่ได้เมตตาต่อตนเอง เปิดโอกาสให้ตนเองได้เจอแต่สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ทั้งร่างกายและจิตใจ หลังจากที่ทำตามใจ ทำในเรื่องที่ถูกใจ แต่อาจไม่ถูกต้องมานาน นอกจากผู้บวชจะเกิดเมตตาจิตกับตัวเองแล้ว ยังเกิดเมตตากับพ่อแม่พี่น้อง และเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้บุญใหญ่กับตนเอง ด้วยการมาเป็นเนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์ให้ ทำให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ เหล่าพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมอนุโมทนา ก็ได้บุญตามความบริสุทธิ์ของใจค่ะ
ปลาบปลื้มปิติใจมากค่ะในการเป็นประธานในการตักบาตรครั้งนี้ ซึ่งมีพระลูกชายอะค่ะมาบวชในโครงการนี้ด้วยค่ะ พระลูกชายเนี่ยมีความตั้งใจที่จะบวช มาตั้งแต่ก่อนที่จะเรียนจบแล้วอะค่ะ พอเรียนจบเสร็จ ก็คือเข้าโครงการทันทีเลยค่ะปลื้มใจมากสุดๆเลยค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับ ทุกทุกท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่มีบุตรหลานอะมาบวชก็มีความปลื้มปิติมากวันนี้ได้มาตักบาตรพระลูกชายค่ะ ถึงสามสิบกว่ารูป พระทุกทุกรูปสุสง่างามมากเลยค่ะโยมแม่มีความปลื้มปิติจนมากล้นนะคะมากจนพูดไม่ถูกอะค่ะ เป็นความสุขที่แบบมันมากกว่าการได้เงินทองอะค่ะมันมันมันสุขใจมันปลื้มใจมาก ที่ได้เห็นพระลูกชายในเพศสมณะ
ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่เจ็ด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อความกตัญญูนำพาลูกพระธรรมชาวนครปฐมเดินทางมาตอบแทนคุณบรรพบุรุษบุพการีในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ดที่ผ่านมา ต่อมาความกตเวทิตาก็นำพาทุกท่านประกอบเหตุให้เกิดขึ้นด้วยการสั่งสมบุญ พิธีบุพเปตพลีณศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ซึ่งครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ด โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยาม ส่วนผู้แทนเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร ซึ่งบรรยากาศในงานบุญในวันนี้ ลูกพระธรรมทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ โดยได้ชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญ เพื่อมาร่วมกันอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณ แม้ว่าท่านจะละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ท่าน เพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพะเยาได้จัดพิธีฉลองกุฏิพระสงฆ์เพื่อรองรับพระผู้ใหญ่และพระอาคันตุกะที่เดินจรมาจากทิศทั้งสี่ การเฉลิมฉลองศาสนสถานที่สร้างขึ้นมาโดยยากจากความร่วมแรงร่วมใจของสาธุชนทุกท่านนั้นเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากจะแสดงความดีใจที่ได้ช่วยกันสร้างจนสำเร็จแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นๆได้มาร่วมแสดงความยินดี อนุโมทนาบุญอีกด้วย ดังเช่นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพะเยา สาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีฉลองกุฏิพระสงฆ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุพัฒน์พรหมคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เจ้าอาวาสวัดยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ทั้งยังได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายกุฏิสงฆ์และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ ก่อนที่พระครูสุพัฒน์พรหมคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตาเจิมและปิดแผ่นทองกุฏิสงฆ์ สำหรับกุฏิพระหลังนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับพระผู้ใหญ่และพระอาคันตุกะ ที่เดินทางจากทิศทั้งสี่ นอกจากนี้ยังเพื่อความเป็นสัปปายะและเพื่อให้การต้อนรับปฏิสันถาน ดูแลต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ผู้มาเยือนเป็นอย่างดี ซึ่งการสร้างกุฏิถวายพระนั้นมีอานิสงส์มาก ซึ่งผู้ใดให้ที่พักอาศัย ย่อมหมายถึงผู้นั้นได้ให้สิ่งทั้งปวง เพราะว่าการให้ที่พักพิง เป็นเหมือนการให้ร่างกาย ได้หลบแดด หลบฝน และความหนาว ทำให้มีสติ สามารถเจริญสมาธิภาวนาได้ จึงถือว่าเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และจรรโลงให้คงอยู่ต่อไป ทีมงานจากธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ได้จัดอบรมค่ายศีลธรรม ให้กับนักเรียน โรงเรียนชุมชน วัดโจงโก มิตรภาพที่ หนึ่งห้าเจ็ด จังหวัดลพบุรี สำหรับพิธีเปิดการอบรมค่ายศีลธรรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสมศรีรัตนศรี เป็นประธานเปิดอบรม ทั้งยังได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ระหว่างเข้าร่วมอบรม ก่อนที่นักเรียนจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ พร้อมทั้งรับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ จากธุดงคสถานชัยบาดาล ที่ได้เมตตามาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการจากคณะวิทยากร เพื่อสร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งยังได้รับฟังบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ในหัวข้อ พระคุณพ่อแม่ โดยพระมหานิวัฒน์ อาจารสุโภ รวมทั้งหัวข้อ ความดีสากล ห้า ประการ โดยพระมหาอานันทศักดิ์ ธรรมานันโท ซึ่งในโอกาสนี้ทีมงานยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อป เพื่อให้น้องๆ ได้เขียนความในใจถึงผู้ปกครอง ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจแก่นักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะพ่อแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรม Walk Rally เพื่อให้น้องๆได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมต่างๆดังนี้ ฐานลุกนั่งกราบไหว้ สอนเรื่องมารยาทชาวพุทธ ในการลุก นั่ง กราบ ไหว้ที่ถูกต้องตามมาตรฐาน ฐานสมาธิสอนการนั่งสมาธิเบื้องต้น และฐานปัดกวาดเช็ดถู สอนขั้นตอนในการทำความสะอาดอย่างถูกวิธี โดยน้องๆทุกคนได้ร่วมทำกิจกรรมและเปิดใจ รับฟังความรู้จากพระอาจารย์ และวิทยากรที่ได้มาให้ความรู้ในครั้งนี้อย่างตั้งใจ ก่อนที่จะได้จัดกิจกรรมแข่งขันประกวดมารยาทชาวพุทธ และมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศด้วย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ให้นักเรียนเขียนสรุปสิ่งที่ได้รับจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตกผลึกทางความคิดและความเข้าใจว่าได้รับความรู้อะไรบ้าง และจะนำความรู้ไปใช้อย่างไร ซึ่งจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ ถือเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีม พัฒนาให้นักเรียนได้เป็นเด็กเก่งและดี มีศีลธรรมประจำใจ พร้อมทั้งเป็นต้นแบบ และเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนนักเรียนได้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นระเบียบ สะอาด รวมถึงการรักษาศีล และการทำทาน เป็นการฝึกนิสัยที่ดีให้ติดตัวเราไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยเดียรีประเทศนิวซีแลนด์ ลงนามร่วมมือลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ เพื่อวิจัยด้านกรรมฐานโบราณ พระพุทธศาสนาในเถรวาท ณ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย หรือที่รู้จักในชื่อย่อว่าเดียรี่ นำโดยพระมหาสุธรรมสุรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์ ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยเดียรี่ประเทศนิวซีแลนด์ ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้ถือเอาวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ผู้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยเดียรี่เป็นสำคัญ จึงจัดให้มีพิธีลงนามร่วมมือทางวิชาการกับคณะเอเชียและตะวันออกกลาง ศึกษา เอ เอ็ม อี เอส แห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ประเทศอังกฤษ เพื่อวิจัยด้านกรรมฐานโบราณพระพุทธศาสนาในเถรวาท นับว่าเป็นโครงการความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ที่สำคัญระดับโลก โดยผู้แทนทางมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด คือ ศาสตราจารย์เคส คอสบี้ จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนาเถรวาท ชั้นแนวหน้าของโลก เป็นผู้แทนในการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นก้าวที่สำคัญอย่างมากในการส่งเสริมการศึกษาวิจัยกรรมฐานโบราณ เพื่อประยุกต์ใช้ และเพื่อเผยแผ่ความรู้ด้านพระพุทธศาสนาเถรวาทให้กว้างขวางยิ่งขึ้น และในโอกาสนี้ผู้แทนทั้งสองสถาบันได้แลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างใกล้ชิด โดยมุ่งหวังที่จะนำความรู้และประสบการณ์ มาพัฒนางานวิจัย ด้านกรรมฐานโบราณอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทักษะทางการวิจัย ระหว่างสององค์กรจะเสริมสร้างความเข้าใจในกรรมฐานโบราณ และเผยแพร่ผลการวิจัย เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคม ทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับนานาชาติ ให้เกิดการเรียนรู้ในวงกว้าง เพราะการศึกษาเรื่องกรรมฐาน คือการศึกษาที่ตั้งแห่งการทำงานของจิต โดยในทางพระพุทธศาสนา กรรมฐานเป็นสิ่งที่นำมาใช้เพื่อพัฒนาให้จิตสงบ และเกิดปัญญาสว่างไสวได้ ดังนั้นยิ่งการวิจัยกรรมฐานโบราณแผ่ขยายออกไปได้มากเท่าไหร่ ย่อมทำให้จิตใจของผู้ศึกษาและผู้ปฏิบัติได้พบเส้นทางแห่งความสงบสุขได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยภายในงานพระสังวรธรรมสังวโรท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตร สุนันท์ และกัลยาณมิตร สมบัติ วงเกษมสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพรเทพ กัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรบุญเสริม เรืองนภาพร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานและสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศอีกด้วยค่ะ ส่วนภาคบ่ายหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้เมตตาเล่าปกิณกธรรม ให้สาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมได้รับฟัง เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์ จตุรพิษ ยังได้นำชาวท้องถิ่นทำกิจกรรม Small Group เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติธรรมให้มากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยระดับเบสิกและระดับ Intermediate ในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์นี้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจและเข้าเรียนตามปกติ โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์สุพิชาปั้นประเสริฐ และกัลยาณมิตรทันเลธิ ทำหน้าที่เป็นคุณครูอาสาสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งทุกท่านต่างก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี เพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นในกิจกรรม Monday Night Meditation แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นอเมริกัน ในกิจกรรม Monday Night Meditation ณ ห้องสมุดสาธารณะ เมืองอาซูซา ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาทินภัทร สารถชโย เป็นพระอาจารย์ผู้ดำเนินกิจกรรม ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำตัวเองให้ชาวท้องถิ่นได้รู้จักนักบวชในพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้บรรยายธรรมเบื้องต้นเกี่ยวกับสมาธิ ว่าเป็นของสากลของทุกชนชาติ ไม่ขึ้นอยู่กับศาสนาและความเชื่อ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำชาวท้องถิ่นทุกท่าน ฝึกนั่งสมาธิร่วมกัน เป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นพระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนถามคำถามที่ตนเองสงสัย โดยพระอาจารย์ก็ได้เมตตาอธิบาย พร้อมทั้งตอบทุกคำถาม เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ชาวท้องถิ่น ซึ่งชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างมีความประทับใจและสนใจกิจกรรมฝึกสมาธิในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และทางห้องสมุดเองก็ตั้งใจจะจัดกิจกรรมนี้อีกทุกเดือน เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้มานั่งสมาธิร่วมกัน และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกท่านให้ไปร่วมกิจกรรมที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เพื่อจะได้สัมผัสบรรยากาศและฝึกสมาธิ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดอีกด้วยค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมนานาชาติ เพื่อน้อมบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมนานาชาติ เพื่อน้อมบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีชาวท้องถิ่นจากประเทศเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษ สวีเดน รัสเซีย สวิตเซอร์แลนด์ บราซิล บัลแกเรีย และสหรัฐอเมริกา มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ซึ่งส่วนมากเป็นคนใหม่ที่มีความสนใจในเรื่องสมาธิ มาร่วมปฏิบัติธรรม โดยมีพระอาจารย์ซันเดอร์เขมธรรมโม พระอาจารย์ปวิทัย วชิรวิโช และพระอาจารย์พุทธิพงศ์ วรโชโต เป็นพระอาจารย์ประจำโครงการ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย โดยได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า ฟังธรรม และปฏิบัติธรรม ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบาย มีที่ให้เดิน เล่นเพื่อหาอารมณ์สบาย ทั้งยังได้เรียนรู้การนั่งสมาธิ ความรู้ในพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งได้สั่งสมบุญกุศลใหญ่ ด้วยการถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ทุกวัน ส่วนวันสุดท้ายของโครงการได้มีกิจกรรมตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เดินตามพระอาจารย์ ขณะออกเดินบิณฑบาตยามเช้ารอบหมู่บ้าน ถือว่าได้สั่งสมบุญใหญ่ ได้เห็นกิจวัตรของพระสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทุกคนมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี และถ้ามีโอกาสจะกลับมาร่วมฝึกสมาธิที่วัดในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงสี่ อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงห้า อันดับหกนครหลวงสิบสาม อันดับเจ็ดนครหลวงสิบเจ็ด อันดับแปดนครหลวงสิบหก อันดับเก้านครหลวงเก้า และอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สองจังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่สามจังหวัดขอนแก่น อันดับที่สี่จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ห้าจังหวัดสกลนคร อันดับที่หกจังหวัดปทุมธานี อันดับที่เจ็ดจังหวัดสุรินทร์ อันดับที่แปดจังหวัดอ่างทอง อันดับที่เก้าจังหวัดเลย และอันดับที่สิบจังหวัดมหาสารคาม และในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านจบค่ะ เนื่องในวาระครบรอบ แปด ปี โครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com และขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมพิธีประดิษฐาน ลูกนิมิตมหาสมบัติ ผูกสีมาสถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย สาม ประเทศ สาม ทวีป ณ วัดพระธรรมกาย นิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด อีกหนึ่งข่าวบุญนะคะ ก็ขอเชิญชวนชายไทยค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยสมัครและสัมภาษณ์ได้ที่หมู่บ้านบรรลุธรรม ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ขออภัยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด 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 หก เจ็ด และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง ค่ะ และขอเชิญเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง เก้า ถึง สิบหก ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ สิบสาม ค่ะ โดยจะจัดอบรมระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จะสมัครได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ สามารถสมัครผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอส ไอ ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชม ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า จะเช มัตตาสุขังทีโร ผู้กล้าสละสุขส่วนตน เพื่อสุขส่วนรวม สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ